สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเล่นกันที่สวนสาธารณะหนองแคนะคะ วันนี้พี่โมกุลกับน้องมิเกลมาเล่นเครื่องเล่นกันค่ะ พวกเราเล่นอะไรกันบ้าง มาดูกันเล
โอ้โห เก่งจังเลยคนนี้
ย
คนนี้เล่นเป็นเหรอ โอ้คนนี้เก่งเว้ย ยอดเลยค่ะ
ลงยังไงอ่ะ
ฮะ ก็
ลงยังไงอ่ะ
ก็แกว่งสิคะลูกแกว่ง แกว่งซ้ายแกว่งขวาไง
ทำไม่เป็นมันโยก
อ้าวมันโยก มันก็ต้องโยกอย่างนั้นไงคะ มา มาดิ มาดิ เร็ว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  <laughs>
แล้วนึงดิสตาร์ทก่อน ขาสั่นมาก
เป็นการวิ่งแข่งขันกันระหว่างพ่อกับโมกุล เริ่มได้
เอ้ย
อุ้ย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 
เอ้ยเอ้ยใครชนะใครชนะเอ้ยเอ้ยใครเร็วกว่ากันใครเร็วกว่ากัน
อุ้ย
ใครเร็วกว่ากันใครเร็วกว่ากัน
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
เหนื่อยแล้วขอเล่นชิงช้าหน่อย
มือปุ๊บปุ๊บ
ขาดอากาศคือตาย ขาดคนข้างกายคือโสด
ว้าวเฉียบ
อะไรเนี่ยเฮ้ย The Wolf The Wolf Drift
อุ้ยอุ้ยลื่นเหรอ
ลื่นเกินไป
ฟอม
<laughs> ฮะ
ฟอมฟอม
อ๋อ
จะเอ๋
อุ้ยใครอ่ะว้าว
Monday Tuesday Wednesday Thursday
แม่เท้าไม่ได้
Jump
อืม
Friday Saturday Seven
เฮ้ยไปไหนอ่ะ
ไป
ปราสาทเหรอ
เออทางตันเอ้ยทางตันเฮ้ยทางตันเออถูกแล้ว
อะไรอ่ะ
โอ้โห ทำเป็นเหรอ
เป็นค่ะ
เก่งไหม
ไบเกอร์โมไบเกอร์โมไบเกอร์โมสปีดดิฟ
อุ้ยขาฉีกเลยครับ
เออ หนูเล่นเองเก็บเอง
ขึ้นไม่ใช่ทางขึ้นไม่ตรงทางขึ้นไม่ตรงทาง
มันก็ขึ้นได้
ได้
เออเอาขึ้นได้ก็ไป
ก็ไม่รู้นี่
ทางมีไม่ขึ้นไทเกอร์โมเอ้ย
มาแล้วครับไบเกอร์โมติดไฟหน้าคาดิฟ โอ้
เฮ้ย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 ไปไหนไปไหนพี่ไปไหนไปไหน
ไปเดอดิฟ
ดิฟโหดจัด เฮ้ยเฮ้ยมันขึ้นไปทำไม ขึ้นไปทำอะไรบนนั้นน่ะ
ครับ
เฮ้อ
เดี๋ยวไปถามเพื่อนก่อนขึ้นไปทำไม
เอา ไป
เฮ้ยขึ้นไปทำไมเฮ้ยเฮ้ยขึ้นไปทำไมเฮ้ย
<laughs>
มันจะกัดเอาแล้วนะ <laughs>